รับซื้อสลึงเงินสมัยรัชกาลที่ 4 ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ หายาก FC ฮะสำหรับ FC ท่านใด นักสะสมท่านใดนะฮะ ที่มีเหรียญ สลึง เงินสมัยรัชกาลที่ 4 นะฮะ ด้านหน้าเป็นตาพระจุลมงกุฎนะฮะ นับดาว2ดวงนะฮะถ้าชนิดราคา1สลึงสมัยรัชกาลที่ 4 FC ฮะด้านหน้าจะมีดาว2ดวงใช้คำว่า1ดวง2ดวงนะฮะแล้วก็ ลวงสกัดด้วยนะฮะลวงสกัดนี่คือด้านหน้า FC สังเกตนะตาพระจุลมงกุฎนับดาว2ดวงนะฮะดาว1ดวง2ดวงฮะอยู่ลวงสกัดซ้ายขวา ส่วนด้านหลัง FC ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นตา พระแสงจักรนะจะเป็นพระแสงจักรแล้วก็มีช้างยืนพื้นอยู่กลางกงจักร FC เหรียญสมัยรัชกาลที่4ฮะมีดาวทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะฮะ ทั้งสองฝั่ง แต่ว่าด้านหลัง FC ส่วนด้านหลังเนี่ยจะนับดาว2ดวงก็คือ1ดวงด้านบน2ดวงด้านล่าง นะฮะจะแตกต่างจากด้านหน้านิดหนึ่งที่ด้านหน้านั้นนะฮะนับดาวฝั่งซ้ายและฝั่งขวา2ดวงส่วนด้านหลังจะนับดาวด้านบน1ดวงด้านล่าง1ดวงสรุปแล้วนะฮะตำแหน่งดาวไม่เหมือนกันโอเคเนาะถ้ามีดาว2ดวงแบบนี้ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะเป็นชนิดราคา1สลึงผลิตออกมาจากเนื้อเงินฮะ สมัยรัชกาลที่4ผลิตออกใช้จ่ายหมุนเวียนนะฮะราวปีพ.ศ. 2403นะฮะรู้สึกว่าเหรียญชุดนี้จะผลิตออกใช้แทนเงินพุทธด้วงนะฮะ ก็จะมีชนิดราคาเฟื้องใช่ไหมแต่ว่าป.ปลานั้นได้ทำคลิปออกไปล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วเอา FC ฮะก็ ถ้าพูดถึงทางด้านราคาในยุคปัจจุบันวันนี้นะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าผ่านการใช้งานจัดๆเนี่ยนะสภาพค่อนข้างแย่ใช่ไหม ราคารับซื้อก็จะเริ่มต้นกันที่หลักร้อย นะฮะถ้าอย่างสวยขึ้นมาก็อาจจะได้200 300ถ้าเริ่มสวยจะจัดติดผิวเดิมนะฮะ ก็อาจจะได้400-500แต่ถ้าอยู่ในสภาพสวยสุดตรวจสอบแล้ว FC ฮะราคาอาจหลายร้อยถึงหลักพัน โอเคเนาะ ใครมีฮะส่งรูปเหรียญของท่านมาตรวจสอบประเมินราคาหรือว่าส่งมาให้แอดมินเขาทำราคาให้นะฮะเปิดราคาให้โอเคเนาะให้ FC ส่งรูปเหรียญของท่านทางด้านหน้าด้านหลังให้ถ่ายมาส่งมาที่ ID Line แถวเนี้ย FC ฮะ ID Line 0927928232รับซื้อสลึงเงินสมัยรัชกาลที่ 4 ซื้อจริงจ่ายจริง